ครับ วันนี้ก็คือจะมาทดลองเหล็กค่ะ
อ่า ทดลองเหล็กด้วยการใช้แม่เหล็กดูดนะครับ อันไหนเป็นแม่เหล็กลูก
นี่
ไหนอันไหนมันจะดูด อ่า
โอ้
ตรงปลายรถยกของเล่นของเราเป็นแม่เหล็กนะ
เออ เออ
มีอันอื่นอีกไหม
เออ
อ้าว อันนี้คืออะไร
นี่คือน็อต
น็อตก็เป็นแม่เหล็ก อ่ะพร้อมนี่ของพร้อมอันนี้ลูก
นี่คือช้อน
ช้อนดูดไหมครับ
ดูด
โอเค ช้อนก็เป็นสารแม่เหล็กเหมือนกัน
กรรไกร
ว้าว กรรไกรก็เป็นสารแม่เหล็กเหมือนกันเหรอ มีอีกไหมลูก
กุญแจก็เป็นแม่เหล็ก
กุญแจด้วยนะ ไหนคะ
อุ้ย
เบาๆเบาๆอ๋อ แม่กุญแจด้วย ว้าว อาจจะเอาอันนี้ก็ได้ อันนี้มันดูดแรงกว่า
อ้าว
ไม่ไม่เอาไปดูดคุณลูกกุญแจแม่กุญแจ โอเค แล้วอะไรอีกครับ
โอ้ ยะ
<laughs>
มันดูดแรง โอ้ย
อืม
ยะ
<laughs> มีอะไรอีกที่มันดูดได้
โห
แล้วอะไรบ้างที่มันดูดไม่ได้ล่ะลูก
โห แม่ แม่
แม่อยู่นี่ค่ะพร้อม <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล
โห
อยู่ข้างๆเนี่ย อ่า โอเค
มาดิ
แม่เหล็กกับแม่เหล็กดูดกัน แกะออกยากมากเลยครับ แม่แกะไม่ได้ครับ <laughs> โอเค จบแล้วนะ แค่นี้ใช่ไหม
อ่ะอย่าเพิ่ง
มีอะไรอีกอ่ะ
นี่เดี๋ยวคุณดูดเป็นหารอบนอก
พร้อม
ทดลองก่อนพร้อม
อ่ะลูกอ่ะ
พร้อมแม่นี่เอารถเลื่อนมา
อืม
ลองดู
โอเค เราจะดูดอะไรได้บ้างนะ แม่เหล็กดูดแก้วได้ไหมครับ
สี่สี่
ดูดแก้วติดไหม
วะอืมอืม
เหล็กดูดแก้วได้ไหม
อ่ะอืม
ไม่ได้ โอเค
อืม
อ้าว ลืมคลิปหนีบกระดาษหรือเปล่าเนี่ย คลิปหนีบกระดาษจะดูดได้ไหมนะ
อื ม นะ ช้าง ช้าง
ช้อนดูดได้ไหมพร้อมดูสิ พร้อมก็มาทดลองเหมือนกันนะ โอเค โอ้ ดูดได้ด้วย คลิปหนีบกระดาษ น้องพร้อมใช้แม่เหล็กดูดลูกช้อน ดูช้อน นี่มันดูดขึ้นมาเลยเห็นไหม
แม่ครับ
ครับ
แม่ อี
ว้าว ดูดกรรไกรยกขึ้นมาได้ เอ๊ะ เรา นี่ล่ะ ไม้หนีบผ้าล่ะ อ๋อ ดูดได้เหมือนกัน แสดงว่ามีบางส่วนที่เป็นเหล็กใช่ไหมลูก แล้วตุ๊กตาล่ะ ตุ๊กตาล่ะ ตุ๊กตาหุ่นมือนี่ล่ะ
เฮ้ยมนุษย์ แม่ขอแกะ แกะ
<laughs> อ่ะแม่แกะให้
แม่ครับ
ครับ อ๋อ พลาสติก ตุ๊กตาพลาสติกดูดได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ โอเค แสดงว่ามันไม่มีส่วนประกอบของเหล็กนะ อืมเอาลูก
แม่
ครับ โอเค โอ้โห ดูดได้ อืม
อืม ไป
อืม ไหวไหม มาแม่ดึงให้
ได้
เออ ได้แล้ว ไหนดูดอะไรมั่งพร้อมแม่เหล็กดูดอะไรบ้างเนี่ย ดูดอันนี้ได้ไหม
อื
หืม
ม
อันนี้อะไรเนี่ย
อืม
แม่กุญแจ แม่กุญแจ
แม่
อ่ะ ดึงไม่ออกอีกแล้ว
แม่แม่
ครับ ครับ
แม่แม่
หืม
แม่
โอ้ มันดูดต่อกันได้ไหม เออ มันดูดต่อกันได้ไหม ดูสิ ลองเอาไปซ้อนกันสิ
แม่แม่
ครับ โอ้ เอาไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นเหล็กกับเหล็ก ไม่ใช่แม่เหล็ก <laughs> อืม
โอ้ยอย่า สีแม่มันน้ำดีอ่ะ
<laughs> พร้อมมันไหนดูดกันได้บ้างลูก
ใจ
เบาๆเบาๆรู้แล้วนะที่เล่นโต๊ะเนี้ย เพราะโต๊ะนี้มันแข็งแรง อืม
อืม
ดูดออกไหม
ออก
โอ้ มันดูดติดกันใหญ่เลยนะเนี่ย ดูสิ ทั้งเหล็กทั้งแม่เหล็กเลยอ่ะ
อืม
ดึง ดึง เฮือ โอเคลูก ดังมากเลย เบาๆหน่อยนะครับ
อืม
ตัวนี้ล่ะ ตัวเนี้ย
แม่แม่เลย
<laughs> ไม่ติดนะ ไม่ติด มาให้พร้อมบีบดูสิ ไม่ติดแปลว่าไม่มีเหล็กอยู่ในส่วนประกอบนี้เลย
แม่แม่แม่เร็ว
บล็อกไม้ก็ไม่ขึ้นเหรอ บล็อกไม้ขึ้นไหม ไหนดูอีกทีสิ ตัวต่อพลาสติกขึ้นไหม
แล้วก็คน อ่า
อ๋อ ไม้หนีบผ้าขึ้นจ้า
แม่ครับ
อืม
แม่แม่
อืม หืม
แม่เร็ว
ไม่ขึ้น ดูดไม่ขึ้น โอเค
อืม แม่เอาไว้ตัดอะไรดี แม่แล้ว
ได้ไหม